ต้นนี้
ไหม หลายนี่บ่ท่าน ต้นมันสุก
ในเก๊เขามา ซิมไปแล้ว
เอาเลยใส่ปากเลย
นอกเลย
ยาบำรุงเนาะ
เป็นปุ๋ยเป็นบำรุง
แล้วก็ฉีดยาก็คือฉีดปุ๋ย ไม่ได้ฉีดในลูกมัน
ฉีดอะไรฉีด
ฉีดปุ๋ยฉีดอะไรก็ต้องฉีดตรงนี้นะ
ปุ๋ย ฉีดปุ๋ย ไปกว่านะ
อ๋อไอ้นี่มันไอ้นี่เนาะ
มันยังไม่ลืมต้นมันนะ
ตัวใดเขามาจองบ่เขียนชื่อติดไว้
มันยัง
ใบฮีเหลือง
ปลาฮีเหลือง
ใบฮีเหลือง
แล้วก็ต้องไปเปลี่ยนถุงแล้วนี่ว่าสั่นกะ
<coughs> ใช่ต้องเปลี่ยนถุงโอ้ย
รวยโลน
ลูกใหญ่ด้วยนะครับ
เห็นไหมเวลามันร่วงเห็นไหมมันใหญ่ขนาดเก่าๆนะตัวที่ปีที่แล้วนั่นมาแขวน
เสียดาย
มาห่อ
แรกๆมันก็มัน ใครพูดให้ผมอ่ะ เป็นบริษัทยังต้นทุเรียนยังไง ง่ายมากครับบำรุงรักษาคือ พืชตัวนี้มันกินอาหารไม่ยากครับปุ๋ยก็ได้ถ้าแต่เป็นปุ๋ยคอกของเราจะดีมากๆเลย ครับฉีดยาก็ไม่ได้ฉีดอะไรปล่อยมันอยู่อย่างนี้ตามธรรมชาติ เพราะว่ามันไม่เคยเป็นอะไรมีด้วงครับ เป็นศัตรูที่ มีด้วงตัวใหญ่เขาเรียกด้วงอะไรผมไม่รู้เป็นด้วงแรดด้วงอะไรเนี่ย ตัวนี้แหละตัวสำคัญคือเป็นศัตรูของมันมันจะกินยอด เข้าไปเจาะยอดข้างใน
เหมือนถ้าอยากปลูก
ถ้ามีคนอยากปลูกครับติดต่อผมก็ได้ นะครับที่บ้านชำเมงครับบ้านเลขที่ 70/2 ไอ หมู่ 3บ้านชำเมงเบอร์โทร 089-912-9041 ครับ ของผมเองชื่อศรีสมุทรเขมรทอง กับคุณแดง ภรรยาครับ